โอเคครับ สวัสดีครับ วันเนี้ยลงคู่เซนเตอร์นะครับ เล่นเป็นตัวจริงนัดแรกในบ้านเลยนะครับ วันเนี้ย เราทำหน้าที่ได้ดีจริงๆ เท่าที่พี่เห็นเลยนะครับ เท่าที่เราเห็นเลย พึงพอใจกับผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ครับก็ส่วนตัวก็พอใจอยู่ครับ แล้วก็วันนี้ทีมเก็บ3แต้มได้ด้วยครับ แต่ก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันต่อครับ
อย่างคู่เซนเตอร์อย่างประกรณ์เกียรตินะครับ ซึ่งเขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเขามีส่วนช่วยเหลือมีส่วนช่วยในเกมเราช่วย support เราในเกมยังไงบ้างครับ
ก็ช่วยอ่านจังหวะบอลครับแบบพี่เขามีประสบการณ์มากกว่าผมเนี้ยเขาก็จะคอยบอกแบบเวลาแบบถึงสถานการณ์อะไรเนี้ยครับ
ครับ โอเคมีจุดไหนไหมฮะที่เรารู้สึกว่าเราต้องแก้ไขในจุดนั้นอยู่ ในเราจะแก้เรามีทางไหนมีจุดไหนไหมที่ต้องแก้ไข
ก็มีครับแบบบิวอัพขึ้นบอลเนี่ยครับต้องแบบพยายามขึ้นบอลให้แบบชัวร์กว่านี้ครับแบบไม่เสียบอลง่ายในแดนตัวเองครับ
โอเคงั้นพี่ขอให้โชคดีในเลก2นะครับขอบคุณมากครับผม
ผมครับ